ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันจันทร์นี้ จากหนังสือ ถึงชาวฮีบรูเนี่ยก็ใจความก็คือผู้เขียนนั้นบอกว่า ข้าพเจ้ายังจะต้องพูดอะไรอีก ข้าพเจ้าไม่มีเวลาที่จะเล่าเรื่อง ของกิเดโอน บารักแซมสัน เยฟธาดาวิดซามูเอลและประกาศก ท่านเหล่านี้เป็นประกาศก ของพระคัมภีร์เดิมนะครับ เขาเป็นประกาศกเพราะความเชื่อ และเพราะความเชื่อเหล่านี้เขาจึงพิชิตอาณาจักร ปฏิบัติความยุติธรรมได้รับพระสัญญาปิดปากสิงโต ดับไฟร้อนแรงพ้นจากคมดาบได้รับพละกำลังพ้นจากความอ่อนแอกลายเป็นผู้เข้มแข็งในสงครามและขับไล่กองทัพต่างชาติให้พ่ายไป หญิงบางคนได้รับผู้ตายของตนที่กลับคืนชีพ บางคนถูกทรมานจนตายไม่ยอมรับการปลดปล่อยเพื่อจะกลับคืนชีพมารับชีวิตที่ดีกว่า วันนี้พูดถึงพระคัมภีร์แล้วก็โยงมาถึงชีวิตของพวกเราแต่ละคนว่า ระหว่างการเลือกชีวิตนิรันดรกับการเลือกชีวิตเฉพาะในโลกนี้พวกเราที่มีความเชื่อนั้นก็บอกว่าดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ ทำทุกอย่างเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร ส่วนคนที่ไม่มีความเชื่อในพระเป็นเจ้านั้นเขาก็บอกว่าโลกนี้เป็นที่เดียวเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามกอบโกยเอาความสุขสมบัติต่างๆไว้ในโลก แม้เวลาจากไปเขาก็จากไปอย่างอย่างมีความสุขที่ว่าได้สิ่งของเหล่านี้มา อันนี้เราจึงเห็นว่าเมื่อคนหนึ่งมีความเชื่อแล้วอุดมการณ์ก็จะไม่เหมือนกัน ส่วนในพระวรสารวันนี้จากนบุญมาระโก ก็พูดถึงพระเยซูเจ้า ข้าม ทะเลสาบกับบรรดาศิษย์ มาถึงดินแดนของเกราชา ครั้นพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือชายคนหนึ่งซึ่งถูกผีศาจสิงออกมาจากบริเวณหลุมศพเข้ามาเฝ้าพระองค์ทันที เขาวิ่งมากราบเฉพาะพระพักตร์ร้องเสียงดังว่าข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด ท่านมายุ่งเกี่ยวกับข้าพเจ้าทำไมข้าพเจ้าวอนขอท่านในพระนามของพระเจ้าอย่าทรมานข้าพเจ้าเลย แล้วพระเยซูเจ้าก็บอกให้ สั่งปีศาจว่าเจ้าปีศาจจงออกจากชายผู้นี้ พระองค์ถามว่าเจ้าชื่ออะไรมันตอบว่าชื่อกองพลโอ้โห มันไม่ใช่ชื่อกองพลแบบชื่อของพวกเราแต่ว่ากองพลก็คือจำนวน ปีศาจเยอะแยะเลยนะครับ เพราะเราอยู่กันจำนวนมากและมันพร่ำวอนขอพระองค์ไม่ให้ขับไล่ออกจาก บริเวณนั้น คราวนี้ก็มาดูหมูฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่บนเนินเขาที่นั่นปีศาจจึงอ้อนวอนพระองค์ว่าขอให้ ขอได้โปรดส่งพวกเขาเข้าไปในหมูฝูงนั้นเถิดพระองค์อนุญาต แล้วก็หมูก็กระโจนหน้าผาตายสิ้น ส่วนชาวบ้านมาเห็น คนที่ถูกผีสิงเนี่ยนั่งอยู่ ก็มีความกลัว แล้วก็กลัวมากจนขนาดที่ ไล่พระองค์เชิญพระองค์ให้ออกจากบ้านของเขาหมู่บ้านของเขา พี่น้องครับ ใน ภาพที่เราเห็นนี้ก็คือมีพระเยซูเจ้ามีสานุศิษย์และมีคนที่ถูกผีสิง แล้วก็ มีชาวบ้าน ที่มาพบว่า หมูตัวเองตายหมด ภาพเหล่านี้ เราเห็น คนคนหนึ่งที่ เดินไปมาอยู่ในหลุมศพ แล้วก็ เราก็เห็นภาพอีกว่า มีหมูฝูงใหญ่อยู่แถวนั้น แล้วก็ มีการเสียดายที่หมูตายหมด ถามว่านี่ก็คือจุดที่พระวรสารต้องการให้เรามองหรือเปล่าไม่ใช่ เราจะต้องมองไกลกว่านั้นก็คือพระเยซูเจ้ามีพลังที่จะขับไล่ปีศาจออกจากคนคนนั้นและจากพวกเราแต่ละคนต่างหาก อำนาจของพระองค์เนี้ย ทำให้ชาวเมืองมีความกลัว แล้วก็เชิญพระองค์ให้ออกจากที่บริเวณของเขา พระองค์ไปจริงๆครับพระองค์ไม่ได้ไม่ได้อยู่เพื่อให้คนอื่นไล่รอบสองพระองค์ไปจริงๆ แต่ก่อนที่จะ ไปนั้น พระองค์ก็อยากจะบอกกับพวก ชาวบ้านว่า อาจจะ มองดูให้ดีสักพักนิดนึงว่า ชีวิตของคนเรากับชีวิตหมูเนี่ย อันไหนสำคัญกว่า เพราะคนคนนี้ถูกผีสาจสิงนี่ จนขนาดที่ว่าคนเดินผ่านไปมานี่ก็กลัว และคราวนี้พระองค์ทำให้เขาได้ปกติ ชาวเมืองก็น่าจะมองให้ลึกกว่านั้นอีกว่าคือนี่ก็คือ อัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้ากระทำเพื่อจะได้บ่งบอกว่าชีวิตของมนุษย์เรานี้มีคุณค่ามากกว่าหมูแม้แต่ สองพัน ตัวก็ตาม นะครับ ฉะนั้น ในชีวิตของเราเราคงจะต้องเลือกเลือกสิ่งที่ดีกว่า และถ้าหากสิ่งที่เราไม่เอาก็จะไปบอกว่าเสียสละเพื่อจะเอาสิ่งที่ดีกว่าไม่ใช่นะ แม้แต่ชีวิตสงฆ์นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเขาเลือก เป็นพระสงฆ์ไม่ใช่เพราะเขาเพราะเขาไปทิ้งชีวิตครอบครัวไม่ใช่เพราะเขาเลือกชีวิตสงฆ์นี่ว่า เป็นชีวิตที่โสดถือศีลพรหมจรรย์มีความนอบน้อมและมีความยากจนเนี่ย เป็นชีวิตที่เขาเลือก และพี่น้องเองที่เลือกเป็นคริสตชน เลือกที่จะเดินตามพระเยซูเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพราะทิ้งตรงนั้นตรงนี้แล้วถึงมาเป็นไม่ใช่เพราะเราเลือกสิ่งที่ดีกว่า เลือกพระเยซูเจ้าก็คือเลือกทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาและและ เราจะไม่ดูอีกว่าสิ่งอื่นๆนั้นมันล่อใจเราขนาดไหนเราก็ไม่เอา จะเป็นคอร์รัปชันจะเป็นความประพฤติผิดในทางชู้สาวหรือจะเป็นการพนันขันต่อหรืออะไรต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่เอาเพราะเราเลือกพระเป็นเจ้า ผู้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกว่า และเลือกเอาระเบียบปฏิบัติที่พระองค์ให้แก่เราเพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีกว่า ก็ขอพระเป็นเจ้า ผู้ซึ่งให้พระเยซูเจ้าไล่ผีออกจากคนคนนั้นแล้วได้ช่วยพวกเราแต่ละคนสังคมของเราที่ตอนนี้ก็ มันมีปัญหาเรื่องต่างๆนานาจะเป็นความโกงความคดโกงความเอารัดเอาเปรียบการฆ่าฟันทันแรงการกินเหล้าเมายาการเสพยาอะไรต่างๆเหล่านี้ขอพระองค์ได้โปรดไล่มันออกไล่ปีศาจเหล่านี้ออกจากสังคมเราด้วยเถิด ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
พระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ พระอัครสังฆราชกิตติคุณ อัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng